ดูก่อน ฟินก่อน เมาส์ก่อน กับคลิปข่าวบันเทิงสัมภาษณ์สดๆ ดาราดังที่คุณชื่นชอบ การันตีสุดยอดความเร็วอันดับหนึ่ง ติดตามได้ที่ PRvariety Channel on YouTube กดสมัครเลย
ราศีกันย์ในช่วงปี 2561 นี้คุณจะเริ่มสนใจเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาหรือเรื่องของธรรมะมีความสนใจและเริ่มปฏิบัติอย่างจริงจังยิ่งใครที่ปฏิบัติดีอยู่แล้วจะยิ่งศรัทธาและทำได้ดียิ่งขึ้น ในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้และการค้นหาอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกติดขัดในใจตัวเองตลอดเวลารวมถึงช่วยเหลือเรื่องกองทุนสงเคราะห์ต่างๆเป็นอย่างดีคุณจะได้เจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาบูชาเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้านการงานในช่วงปีนี้ตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปียังมีความโดดเด่นอยู่และในช่วงปีก่อนผลงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วแต่ปีนี้คุณจะได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะทั้งจากหัวหน้างานและคนรอบข้างแต่อาจจะมีผิดใจกับลูกน้องบางกลุ่มที่เขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวคิดใหม่ๆของคุณหรือคำพูดที่ลั่นวาจาไปอาจจะไม่ตรงใจใครหลายๆคนให้ใช้ความเก่งของคุณให้เกิดประโยชน์เอาชนะใจคนด้วยการรับฟังทั้งที่บางเรื่องเขาอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไป ส่วนในช่วงกลางปีไปนั้นสำหรับใครที่ทำงานกับญาติพี่น้องหรือทำงานพิเศษกับญาติญาติจะมีธุรกิจคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านการเงินในช่วงต้นปีเป็นต้นไปสำหรับใครที่จะกู้ธนาคารหรือมีปัญหาด้านสถานภาพทางการเงินต่างๆคุณจะได้เซ็นสัญญาร่วมกับผู้อื่นส่วนหนี้สินในปีนี้อาจจะยังไม่หมดได้ง่ายๆเพราะมีเรื่องใช้จ่ายเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือครอบครัวก็ตามข้อควรระวังบางท่านอาจจะชอบเสี่ยงทำธุรกิจพนันไม่ควรเด็ดขาดนะคะเพราะว่าในปีนี้หากคุณทำธุรกิจสีเทาอาจจะเจ๊งหมดตัวได้ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะส่วนกลางปีเป็นต้นไปยังคงคล้ายๆกับต้นปีที่ผ่านมาแต่สำหรับบางท่านที่ใจสปอร์ตชอบใจใหญ่ช่วยเหลือผู้อื่นต้องระมัดระวังเรื่องเงินของคุณเองอาจจะบริหารไม่ทันนะคะ ด้านความรักสำหรับในช่วงที่ผ่านมาใครที่เกิดปัญหารักสามเศร้าหรือแอบรักใครคงต้องควบคุมอารมณ์และจิตใจตัวเองเพราะคุณอาจจะเกิดความทุกข์ใจทุกข์ที่เกิดจากความรักไม่สมหวังคุณไม่เปิดโอกาสให้ใครแล้วยังปิดกั้นความรักใหม่และเห็นความรักที่ผ่านมาคืออะไรที่ลืมยากจริงๆซึ่งจริงๆแล้วความรักไม่ว่าใครก็ต้องยอมรับว่ามีทั้งสุขสมหวังและผิดหวังแต่ถ้าหากคุณไม่คิดจะเริ่มต้นใหม่แค่ตัวคุณเองยังประคับประคองใจของคุณให้แข็งแกร่งไม่ได้คุณก็จะไม่เจอสิ่งที่สวยงามในวันข้างหน้าค่ะ ส่วนในช่วงกลางปีไปนั้นคนรักที่ตัดไม่ขาดจะกลับมาอีกครั้งไม่ใช่เขากลับมาหาคุณนะคะแต่ใจคุณกลับไปหาเขามากกว่าพยายามมองตัวเองให้มีคุณค่าและรักตัวเองให้มากๆค่ะ